กำลังโผล่ขึ้นมาจากมอสวยๆเลยจ้า ป๊าด หนึ่งดอก สองดอก สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แต้วจะพาทุกคนเข้าป่าหาเห็ดจ้า มื้อนี้มีเวลาบ่หลาย มี 1 ชั่วโมงจ้า แต่ว่าก็อยากมาคือเก่าจ้า คนมักเก็บเห็ด กำลังบ้าเห็ดเลยจ้าช่วงนี้ มาลุ้นนำกันจ้าว่ามื้อนี้จะได้เห็ดบ่จ้า เห็ดเกาลัดสวยๆจ้า ตัดขาออกจ้า เพราะว่ามีดินเปื้อนจ้า บางเทื่อมีหนอนอยู่นำขา เราต้องตัดออกจ้า ไปฮอดบ้านเราจั่งทำความสะอาดง่ายจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า ดอกใหญ่ๆงามๆจ้า เบิ่ง ปาดขา สวยๆจ้ะ เอา รูปทรง อ้วนๆตุ๊ปุ๊สวยๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัด ก็ตาฮักแท้จ้าเบิ่ง อันนี้คือรูปทรงแปลกๆเนาะจ้าเบิ่ง คู่กัน สวยๆเลยจ้า สวยๆเลยจ้า ป๊าด งามแท้พี่
งาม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  งามอีหลี ไปยังตีอีกห้าดอกพอ
ขนาดฝนบ่ตกกับเบิดยามแล้วก็ยังหลงเหลือเลยเนาะ
บ่หลายดอก ห้าดอก นี่บ่ จะได้ตัดถิ่มหลายแท้
เอามีดปลายแหลมจกเอา เอามีดจกๆเอาก็ได้พี่
ตำป่น คือแต่แซ่บขามัน
ป๊าด สวยแท้วะ
ได้อยู่ ได้อยู่
เห็ดผึ้งหวานจ้า เบิ่งจ้า กำลังโผล่ขึ้นมาจากหม้อสวยๆ เลยจ้า ป๊าด เบิ่งขาจ้า งามคักจ้า ขาสวยๆ เลยจ้า เดี๋ยวตัดดินออกจากขาเห็ดก่อนจ้า ป๊าด งามคักจ้า ดอกนี่ กำลังเป็นตาฮักเลยจ้า โอ้ ขาอ้วนตุ๊ปุอยู่ สวยมากเลยจ้า พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดเผิ้งใหญ่ พุ้นน่ะขาเพิ่นน่ะ ป๊าด สวยๆ เลยจ้า แต่ตัดขาออก เพราะว่าข้างล่างบางเทื่อมีหนอนแล้วก็มีดินเปื้อนจ้า เราต้องตัดออก ไปถึงบ้านเราจั่งทำความสะอาดง่ายจ้า พ้ออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง เห็ดเกาลัดน้อย หาอีกก่อนจ้า แถวนี้เผื่อมีอีก เกาลัดจ้า พ้ออีกแล้วจ้า อยู่นำหญ้า ป๊าด ขายาวแท้ พุ้นขาใหญ่ใหญ่จ้ะ เกือบเฒ่าละ แต่ขาก็ยังได้อยู่จ้ะ นี่จ้า บางเทื่อเฮาตัดไป เฮาพ้อดำๆ จั่งซี้จ้ะ เฮาต้องตัดออก บางเทื่อเป็นหนอน
อันนี้ก็แม่นดอก แม่น แม่น
เห็ดผึ้งหวานจ้า โอ้ย สวยมากเลยจ้า ตัดขาออกจ้า ตัดดินที่ว่าติดอยู่ขาออกจ้า เพราะว่าถ้าเราบ่ตัด แล้วเราวางในตะกร้าจ้า บัดนี้ดินมันก็จะไปเกาะอยู่เห็ดดอกอื่น เฮ็ดให้เห็ดเราสกปรกจ้า เราตัดขาวๆเกลี้ยงๆออกสะอาด สวยๆเลยจ้ะ มื้อนี้มีเวลามาแป๊บเดียวจ้า ชั่วโมงเดียวจ้า พ้ออีกแล้วจ้า อยู่ใกล้ๆกันกับดอกตะกี้เลยจ้า สวยๆเลยจ้า ป๊าด งามคักเลย มาแป๊บเดียวจ้ามื้อนี้ ว่าแต่ได้เข้ามาก็ดีใจจ้า ว่าแต่ได้เข้าป่าหาเห็ด ก็มีความสุขจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า พ้ออีกแล้วจ้า อยู่นำเฟิร์นจ้า แต่เก่าอยู่นำเฟิร์นขางามๆจ้า เบิ่ง เห็ดผึ้งเกาลัดส่งท้ายก่อนออกป่าจ้า ป๊าด ขาใหญ่ๆเลยจ้า ย่างจะมาฮอดรถแล้ว ย่างมาพ้อเห็ดผึ้งเกาลัดสวยๆเลยจ้า ป๊าด ใหญ่คักจ้า เบิ่ง ป๊าด ใหญ่อีหลี งาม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  งามคักจ้า ว่าดอกตะกี้ปิดป่าแล้ว บัดนี้ยังมาพ้ออีกจ้า งามคักจ้า พ้ออีกแล้วจ้า ป๊าด งามคักจ้า เห็นบ่จ้านี่ ดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่คักจ้า อยู่ข้างถนนเลยจ้า ป๊าด ใหญ่คักจ้า มาจ้า มาจับหม่องนี้จ้า สุดยอดจ้า โอ้ย งามคักจ้า เบิ่ง หนึ่งดอก สองดอก
แต้วมีเวลาชั่วโมงเดียวก็ยังอยากเข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าจ้า ว่าแต่ได้มาเห็นป่าก็ดีใจแล้วจ้า ย่างไปย่างมาก็พอจะพ้อเห็ดอยู่จ้า แต่ว่าส่วนมากจะพ้อเป็นเห็ดเฒ่า สงสัยช่วงนี้เห็ดจะเริ่มวายแล้วจ้า
สวยๆ เลยจ้า กลับได้อีหลีแล้วจ้า บัดนี้จ้า กลับได้อีหลีแล้วจ้า บัดนี้
มีเวลา 1 ชั่วโมง ย่างไปย่างมาก็พอได้พ้อเห็ดอยู่จ้า แต่ว่าส่วนมากจะพ้อเป็นเห็ดเฒ่า เพราะว่าตอนนี้ก็ถึงช่วงปลายฤดูการเก็บเห็ดแล้วจ้า เห็ดก็เริ่มวาย อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วจ้า แต่หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า